หลบให้พอหลบให้พ้นก็พอนะผม เราเติมเลือดกันนิดนึง โอ้ เนี่ยผมยิงยังไงก็โดนครับบอกเลย ดูนี่ จงออกมา โอเคนี่ครับผม เนี่ยเริ่มฟักแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะผม เริ่มฟักแล้วครับผม เอาละฮะสวัสดีครับอยู่กับผม BOATSOSO Channel นะครับวันนี้อยู่กับยานของผมนะครับผม พอดีผมได้ทำการฟาร์มนอกรอบมานิดหน่อยนะครับก็เท่าที่เห็น ยานของเราก็อยู่ในระดับนี้นะครับผมได้ทำการอัปเกรดยานอยู่ในระดับที่2มั้งน่าจะที่2ได้ครับ คืออัปเกรด2รอบคือผมมี ถ้าใครอยากรู้ว่าการอัปเกรดยานเนี่ยเป็นยังไงให้ไปดู part ก่อนหน้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งตัว i ไว้ด้านบนนะครับมุมขวาบนนะครับ ไปดูกันได้เลยนะผมวิธีการอัปเกรดยานก็ มี2วิธีนะครับผมคือ1เกณฑ์ลูกเรือให้เต็มโควต้าของยานก่อนนะผมเราถึงจะได้บัตรอัปเกรดยานมาหรือไม่ก็เราไปซื้อถ้าเรายังไม่อยากเกณฑ์ลูกเรือเราก็ไปซื้อ บัตรจากพ่อค้าตลาดมืดได้นะผม ก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่ วันนี้เราไม่ได้มาทำเรื่องการอัปเกรดยานนะผมวันนี้เราจะมาทำฟาร์มนะครับผมแล้วก็ การ spawn พ่อครัวนะครับผมนะครับ วิธีการเพิ่มประชากรแบบ เป็นบุคลากรนะผมเช่นพ่อครัวอะไรวะนี้เราก็ต้องมีก่อนกันนิดนึงเดี๋ยวผมเอาของไปก่อน เอานี้ไปด้วยนี่ไปด้วย นี่ด้วยโอเคประมาณนี้ใช้ของประมาณนี้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในการ spawn พ่อครัวนะครับเราต้องมีครับตู้เย็นแน่นอนตู้เย็นแล้วก็ตัวนี้ครับ colony nest อันนี้ก็ ถ้าจะเป็นพ่อครัวก็ต้องเป็นของที่อยู่ในครัวนะครับผมเช่นครับผมพวกอาหารของประดับอะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวกับพวกอาหารนะครับ นี่ไม่น่าเกี่ยว โอเคน่าจะประมาณนี้ เอาประมาณนี้ไปก่อนอยู่ประมาณนี้ แล้วเราก็เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มนะผมฟาร์มด้วยเป็นฟาร์มสัตว์เล็กๆนะผมเดี๋ยวเราไปที่ outpost กันนิดนึง ไป โอเคเรามาถึงแล้วเราจะทำการซื้อไข่นะครับผมเพื่อทำฟาร์มนะครับ นี่ เป็นไข่เดี๋ยวเราต้องใช้ตัว buffalo egg นะครับผม1ตัว แล้วก็ เอาแค่นี้พอผมต้องการฟาร์มไฟเบอร์นะครับผมเพื่อจะมาทำ ผ้าแล้วก็มาทำไอ้นี่นะครับผมผ้าพันแผลนะผมแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับผมคือมันจะ regen เลือดได้ไวแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม แน่นอนว่าผมต้องทำ ฟาร์มแน่นอนเดี๋ยวเรากลับไปที่ยานก่อน ผมได้ทำการสร้างพื้นที่ไว้ทำฟาร์มเรียบร้อยแล้วผมแล้วก็ทดลองเลี้ยงสัตว์เลยละตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปที่ดาวของเรากันเลย นี่ครับผมดาวของเราสังเกตได้ว่าเริ่มมีอารยธรรมแล้วก็รุ่งเรืองขึ้นมานิดนึงมานิดละเยอะเลยแหละแล้วก็มีประชากรแบบ หนาแน่นสุดๆไปเลยนะครับผมนี่แบบโห แค่โคโลนีนี้4อันนี่สามารถสร้างประชากรได้บานตะไทยเลยนะนี่ครับที่เราหมายถึงก็คือที่เราจะ spawn มาคือพ่อครัวแบบนี้นะผมแม่ครัวนะครับ การที่เรา spawn ได้ต้องมีนี่ครับผมไอ้พวกอุปกรณ์เขาเรียกอะไรเนี่ย พวกอุปกรณ์ทำครัวนะครับผมพวกนี้ ถ้ามีปุ๊บเราก็จะ spawn ได้ครับผม spawn พวกพ่อครัวมาโอกาสที่เราจะได้พ่อครัวนี่ก็ ค่อนข้าง 100% นะครับผมแต่เผ่าที่เราจะได้มาเป็นพ่อครัวนี่ก็สุ่มนะครับผมแต่ของผมสุ่มครั้งแรกก็ได้มนุษย์มาเลยเป็นผู้หญิงนะครับผมเผ่ามนุษย์ นะครับประมาณนั้นเดี๋ยวเรา ดูซิมี quest อะไร quest พวกนี้ผมจะไม่รับนะผมจะรับประเภท quest เพิ่มประชากรนะครับพวก Bounty Hunter ผมยังไม่รับนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลา นี่แน่ โอเค ผมก็ได้ทำการ ตกแต่งกันนิดหน่อยเมืองของเราก็ มีประชากรค่อนข้างหนาเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเรากลับมาอันนี้น่าจะเป็น quest แบบกำจัดพวก monster นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประชากรที่เราทำ quest ด้วยแล้วก็ประมาณว่าพร้อมที่จะขึ้นยานเรานะครับผมแต่ผมยังไม่เกณฑ์ขึ้นตอนนี้หรอกเพราะว่า ผมขอดูให้แน่ใจก่อนว่ามีประชากรคนไหนที่ เขาเรียกอะไรนะแบบมีประสิทธิภาพตอนนี้ผมต้องการประชากรที่ สามารถให้ประโยชน์กับผมได้เช่นตัวที่ buff ยาแรงๆนะผมอยากได้ตัวประมาณนั้นมากกว่า เพราะว่าเวลาลงไปสำรวจดาวแต่ละทีเราไม่ได้พกยาไปเยอะ พวกนี้ก็จะมีความสามารถในการ buff ยาให้เราได้ตลอดเวลานะ อันนี้ก็จะที่สังเกตนี่ก็จะเป็น mod นะครับผมเป็น mod เกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน NPC นะผมขายอาวุธปืนตอนนี้ยังไม่ได้มีอาวุธปืนขาย ผมได้ลง mod ไปนิดนึงเป็น mod อนิเมะเนี่ยครับผมตัวทรงผมตัวละครท่าทางตัวละครแล้วก็ mod ปืนนะผม ก็จะมีนี่ครับผม mod ปืน อันนี้เพื่อความใครสนใจนะผมเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์ดิสไรเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะผมใต้ description นะครับผมเป็น mod นะครับผม mod อาวุธปืนตอนนี้ผมว่ายังไม่ค่อยมีเวลาทดสอบตัว mod เท่าไหร่ก็ลงไว้ก่อนเพื่อความสวยงามนะครับผมแล้วก็ นี่เป็นฐานที่ผมขุดไว้นะผมค่อนข้างใหญ่เลยแหละเสียเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงในการสร้างนะผม แต่ก็คุ้มค่าอยู่ที่จะสร้างเดี๋ยวเราใช้ประตูนี้แล้วกัน พ่อครัวเดี๋ยวเราต้อง ผมจะเอาตรงนี้ครับโซนนี้เป็นโซนพ่อครัวนะ เดี๋ยวจัดการเอาอุปกรณ์มาสิ เดี๋ยว วางทีละบล็อกครับผม ปึ๊บ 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 มานี่ แล้วก็วางประตูอันนี้เป็นประตูที่ผมไปขโมยเข้ามานะผมพวกไอ้ ที่ผมสำรวจมาผมไปขโมยเข้ามาเพราะว่าพวกนั้นชั่วร้ายผมเลยขโมยมา นี่ครับเราก็วางไปเลย โอเคเราลืมวางไฟนะครับผมเดี๋ยวเราวางไฟก่อน มีของประดับอะไรไหม ว้าแย่จัง เดี๋ยวเราใช้อันนี้แล้วกัน ตัว ตะเกียง แมว เดี๋ยวเราใช้อะไรดี ขอหาก่อน เนี่ยเราเจอละเดี๋ยวใช้นี่แทนนะครับผม เดี๋ยวเอานี่วางไปก่อนเราไม่ต้องการเราต้องการแค่นี้ เนี่ยครับมีแค่แสงไฟแค่นี้เราก็สปาได้แล้วครับผมไม่ต้องแบบหรูหราขนาดไหนก็ได้ครับเอาแค่นี้พอมีแสงสว่าง แล้วก็วางสปาเลยอันนี้อาจจะได้พ่อครัวที่เป็นเผ่าหุ่นยนต์นะคิดว่าน่าจะ อ๋อได้เป็นเผ่าลิงอันนี้ใช่พ่อครัวไหม ไม่ใช่ยังไม่ใช่นะผมอันนี้คือยังไม่ใช่ เพราะเรายังไม่ได้วางตู้เย็น มีตู้เย็นไหมอันนี้ วางตู้เย็นก่อนปึ๊บแล้วเราก็วางพ่อครัว จงออกมา โอเคนี่ครับผม ถ้าเรามีแบบอุปกรณ์คล้ายๆทำครัวอย่างเงี้ยเราก็จะได้โอกาสที่เราจะได้แบบ พ่อครัวมาก็ค่อนข้างสูงนะครับพวกนี้ก็จะทำการขายอาหารให้เรานะครับผมเนี่ยพวกนี้ มีประโยชน์มากเลยเวลาแบบเราไม่มีเวลาคราฟอาหารนะผมแล้วก็นี่ซื้อจากพ่อครัวเนี่ยนะครับ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับระดับไอ้พวกนี้กินทีเดียวแล้วอิ่มเลยนะครับผม นี่คือประโยชน์เลยของการมีพ่อครัว แต่ตอนนี้ผมยังสร้างได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะว่า มันต้องใช้ อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ ผมก็ได้ทำการนี่ครับผมฟาร์มที่เราจะทำนะผมเป็นฟาร์มแบบนี้ น่ารักไหมล่ะ น่ารัก ก็จะได้แบบเป็นของนะครับผมเช่นของคราฟนะครับผมเอาไว้ขายเอาไว้ฟาร์มเงินนะครับผมง่ายๆปึ๊บนี่อย่ามายุ่งกับฟาร์มฉัน นี่ครับผมกว่าไอ้ไข่ที่เราซื้อมาเดี๋ยวเรา ผมก็ได้ทำการซื้อมาเพิ่มเติมแล้วนะ ประมาณนี้ เราวางไข่กันเลย วิธีวางก็วางไปเลยครับผมแบบปกติ วางอย่างนี้เลยครับ วางไป ต้องไปสน no care no สน no care ครับผมวางไปเลย เดี๋ยวมันก็จะฟักของมันเองนะผมไม่ต้องห่วง แล้วก็ มันจะมีปืนอยู่ปืนชนิดหนึ่งนะผมที่สามารถดูดสัตว์พวกนี้เข้าไปเก็บไว้ในปืนแล้วก็มาปล่อยได้นะตามดวงดาวก็จะมีสัตว์พวกนี้เลี้ยงอยู่ แต่จะโอกาสเจอค่อนข้างน้อยนะผมแต่ถ้าเจอเนี่ยเราก็สามารถขโมยเข้ามาเลี้ยงได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่ามันผิดศีลธรรม เนี่ยเป็นคนดีอะไรตอนนี้ปะ โอเคเดี๋ยวรอ ไข่ฟักนะผมสักพักหนึ่งแล้วกันนี่ครับผมเนี่ยเริ่มฟักแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะผม เริ่มฟักแล้วครับผม แต่อยากให้ฟักเลยเราก็ไปกด E ใกล้ๆเลยนะผมฟักแล้ว น่ารัก ตัวมันจะเล็กๆอยู่นะผมแล้วก็ เขาเรียกอะไรตัวมันจะเล็กๆตัวก็ต้องรอเวลาสักพักหนึ่งให้มันโตนะผมโตแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละครับตัวประมาณนี้ใหญ่ๆน่ารักดี พวกนี้ก็รอฟักนะผม ไปปึ๊บ ปึ๊บ กดปึ๊บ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 คนนี้ก็ต้องรอเวลาสักพักหนึ่งมันถึงจะโตนะครับผมไม่ต้องห่วงโอเคเดี๋ยวเรามาทำ quest เพนกวินกันดีกว่านะครับผมเป็น quest ที่เราควรจะทำตั้งแต่แรกนะผมแต่เราไม่ได้ทำสักทีเราลืมนะครับผมไปที่ outpost นะครับ นี่นะครับผม quest นี้นะครับผมควรจะทำตั้งแต่แรกๆเลยแต่เราไม่ได้ทำสักทีนะครับเราลืม ผมมัวแต่เล่นสร้างไปหน่อยลืมมาทำ quest นะครับผม quest นี้ เป็น quest ง่ายๆครับไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าเล่นแรกๆก็ยากเอาเรื่องอยู่นะผมเพราะว่าศัตรูค่อนข้างเยอะ ไปเลย โอเคนะผม quest ก็จะประมาณนี้ นี่ครับผมเพนกวินข้างหน้านะครับผม ยิงย้อยเอากระสุน lock on ครับ โคตรโกงครับปืนนี้บอกเลย ยิงแล้วมันจะล็อกเป้าหมายเองนะผมแต่ต้องอยู่ในระยะที่มองเห็นนะ ประมาณนี้ วิ่งเข้าไปหาเลยครับเราไม่ต้องไปแบบประชิดตัวแล้วผม ปืนนี้ค่อนข้างโกงเลยแหละ ผมแนะนำให้ใช้นะสำหรับสายหลอยนะผมแบบหลอยระยะไกลอย่างเงี้ยอันนี้แบบอย่างนี้ไม่ถึงใช่ไหมเราก็ยิงให้มันถึง โอเค2นัดเลยครับ มับ ปึ๊บเรียบร้อย ยิงอุ้ยมีรถถังด้วย ผมรอสักพักหนึ่ง recharge ก่อนยิงใส่ปุ๊บ จบแล้วจบแล้วอนาคิน โกงมากครับปืนนี้ดูมันยิงมาแล้ว บึ้ม บึ้ม บึ้ม2นัดโอเค โอเคเดี๋ยวฮิวกันนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่ครับผมให้เรากำจัดยานตรงนี้นะ ยิงไปก่อน เราหลอยได้มั้งหลอยได้ไหม หลอยได้ปะ ได้อยู่พอได้อยู่ ไปก็เป็นยานตัวนู้น โอเคมาละ ตำติงมาละ หลบให้พอหลบให้พ้นก็พอนะผม เราเติมเลือดกันนิดนึง โอ้ เนี่ยผมยิงยังไงก็โดนครับบอกเลย ปืนนี้ ยิงแล้วเราหลบก็พอนะโอ้ยมันเอาพวกมาเพิ่มเว้ย นี่ครับผมยิงไป เนี่ยก็โดน อุ้ยไม่เอาคืนละไม่เอาคืนละ ห้ามประมาทเด็ดขาดโอ้โหเพนกวินแม่ง มึงสปาวลูกน้องเฮ้ยมึงโกงอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรเราโหดอยู่ เราบวกเลยครับปึ๊บตีไป โอเค เอาให้รอดก็พอ โอเค ปึ้ม ปึ้ม บึ้ม โอเคเดี๋ยวฮิวเลือดกันนิดนึง โอ้โหมันเยอะเกินไปนะบางที โอ้โหเยอะมากเยอะเกินไป เยอะบรมเลยแหละ หวดหวดหวด หวดหวดโอเคได้แค่นี้ ไม่ยากเท่าไหร่ ไป lock on โอ้แต่ปืนนี้มัน recharge นานนะผม ค่อนข้างช้ามากเลย นี่ไง อี โอเคเดี๋ยวเราฮิวเลือดกันนิดนึง อุ้ย ไม่ <laughs> มีลูกกระจอกด้วยไหม อึ๊บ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  ถ้าใครมีลูกเรือนะผมเอาลูกเรือมาช่วยได้นะผมเพราะว่าค่อนข้างมีประโยชน์เลยล่ะเราลุยเดี่ยวรอบนี้ผมลืมเอาลูกเรือมาด้วย มันโหดแล้วมันโหดแล้วมันเอาเรื่องแล้ว โอเคแต่เราอึดอยู่พอเราอัปเกรดเราเล่นฟาร์มมาแล้ว เหลือมันอีกนิดเดียว เอาเข้าไปหวดเลยครับผมปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยโอเค เสร็จนะครับผม นี่จัดการกับทหารเพนกวินน้อย โอ้ยมันยิงไว้ ลอย เรียบร้อย เรียบร้อย มีไหมมีอีกจัดการให้หมด โอเค โอ้ยยังมีอีกเหรอ ยิงแป๊บ โอ้นี้ อันตรายนะผม จริงๆเราก็ส่ง quest ได้เลยนะ ถ้าพวกนี้เสร็จเราส่ง quest ได้เลยนะ แต่ผมอยากเก็บ พวกพิกเซลให้มันเยอะๆหน่อยครับพอดีขาดแคลน เดี๋ยวเราฮิวกันนิดนึง กินอาหารกันนิดนึง แหม อาหารพวกนี้ถ้าเราแบบ craft เองมันจะมี buff ด้วยนะผมเป็น buff ของมัน buff พิเศษ ประมาณนี้เอาเต็มแล้วโอเค แล้วก็ beam กับยาน beam กับ outpost เลยนะผม นี่ครับ เราก็มาส่ง quest นะผมนี่ เสร็จแล้ว quest เรามีแค่นี้เอง เรือ โอเค quest เราเรียบร้อยแล้วเราสามารถซื้อของกับเขาได้นะใช้ diamond สามอันไอที่เราซื้อของเนี่ยไอของประเภทนี้นะผมเป็นเหรียญแบบเนี้ยสามารถ เกณฑ์เพนกวินขึ้นยานเราแทนเผ่าพันธุ์อื่นได้นะผมเพนกวินพวกนี้จะ ข้อเสียคือมันเดินช้าแต่แม่งยิงโหดมากบอกเลย สำหรับสายใครประจนภัยผมแนะนำให้เอาเพนกวินไปด้วยนะค่อนข้างโหดเอาเรื่องอยู่ แต่ใช้เพชร3อันซื้อเหรียญนะผมอันนี้ก็จะเป็นของแบบ อัปเกรดนะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของอัปเกรด ก็ประมาณนี้ แล้วก็ทำเงินประมาณนี้นะผมดูซิมีอะไรขายอีกไหม ผมต้องการเฟอร์นิเจอร์ที่ค่อนข้างดูดีอ่ะ ดูซิเขา random ขายอะไรวันนี้ เป็นของครัวนะผมนี่พอดีเลยเอาไปตกแต่ง หนึ่งอัน ก็บางทีบางคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่เพิ่มประชากรยังไงให้มันแบบ เยอะให้ยังไงเป็นเผ่านี้เผ่านี้มันมีวิธีอยู่นะผม อย่างถ้าเราอยากได้เผ่าที่เป็นเผ่าปลาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาของ พวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเผ่าปลามาประดับบ้านนะครับผม อยากได้เผ่าที่เป็นหุ่นยนต์คุณก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น ของเผ่านั้นๆมาประดับในบ้านนะผมเราถึงจะ เขาเรียกประชากรนั้นมาได้นะผม ก็สำหรับวันนี้ใครที่ถูกใจนะผมชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ